โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูวิธีในการเล่นกิจกรรมใหม่นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดให้เล่นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับผมก็หลายๆคนเนี่ยยังงงเกี่ยวกับวิธีการเล่นกิจกรรมนี้อยู่เนาะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่ามันควรจะเล่นยังไงเนาะมันหาแต้มยังไงแล้วก็มันมีของรางวัลอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน สามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็จะเพิ่มเป็นรูปดาวเข้ามาตรงนี้เลยนะทุกคนกดเข้ามานะครับมันก็จะมีสองโหมดให้เราเล่นณตอนนี้นะครับอันที่สามเนี่ยก็มีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะสำหรับขบวนพาเหรดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะทำได้ในเมืองมิเลเรียเนาะอันนี้เดี๋ยวผมค่อยจะพาไปดูเนาะเดี๋ยวเรามาดูสังเวียนจักรกลกันก่อนนะครับสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมมันก็จะมีบอสให้เราสองตัวนะครับผมก็คือเซราฟกับไฮยีน่าทอนเนาะอันนี้เนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเรากดเข้าไปแล้วเราจะเข้าไปสู้กับตัวนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะเนี่ยสองตัวที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยคือหุ่นยนต์ของเรานะครับผมหรือจะมองว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถอัปเกรดหุ่นยนต์ของเราเนี่ยให้มันเก่งขึ้นได้นะครับผมนี่นะฮะพอเรากดเลือกนะครับผมมันก็จะมีค่าพลังโจมตีนะครับผมค่าต้านทานค่าต้านทานกายภาพ เอช พี นะครับการป้องกันอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถใช้แต้มไอ้ที่เป็นลูกหนามตรงนี้ในการอัปเกรดได้นะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมก็อัพ เอช พี เนี่ยให้มันเป็นเลเวลหนึ่งเนาะก็ใช้ไปยี่สิบนะครับพอจะอัพขึ้นไปอีกเลเวลเนี่ยก็ใช้ยี่สิบสองนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดให้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้หุ่นยนต์ตัวนี้มันโจมตีแรงนะครับเราก็อัปเกรดค่าพลังโจมตีเข้าไปให้มันตีแรงๆนะครับอยากให้มันถึกขึ้นก็อัพค่าต้านทานค่าป้องกันอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วพอเราอัพเลเวลตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมรวมๆกันแล้วเนี่ยพอมันเป็นสักประมาณเลเวลห้าสิบนะครับมันก็จะปลดล็อกความสามารถตรงนี้ซึ่งเราสามารถเลือกพรสวรรค์ได้หนึ่งอันนะครับคล้ายๆกับเป็น skill ติดตัวของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็พอเราอัพขึ้นไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะเห็นไหมมันก็จะมีพวก skill ให้เราเลือกนะครับอ่าเป็นการทำให้หุ่นยนต์ของเรามันโหดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วถามว่าเราจะอัพหุ่นยนต์พวกนี้ให้มันโหดขึ้นไปเพื่ออะไรนะครับผมก็เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเข้าไปท้าชิงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูนะพอเรากดสุ่มเข้าไปแล้วเราจะไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นนะครับผมแล้วทีนี้เราจะต้องไปโจมตีหุ่นยนต์ของผู้เล่นคนอื่นแล้วคนอื่นเนี่ยก็จะต้องมาสู้กับหุ่นยนต์ของเราที่เราอัพเลเวลตรงเนี้ยแล้วทีนี้ใครที่ทำลายหุ่นยนต์ของอีกฝ่ายได้เสร็จก่อนเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับนี่แหละนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องอัพเลเวลของหุ่นยนต์ของเราเนี่ยให้มันโหดมากขึ้นนะครับยิ่งโหดเท่าไหร่ยิ่งถึกเท่าไหร่เนี่ยคนอื่นเนี่ยก็จะยิ่งทำลายหุ่นยนต์เราได้ช้านะครับแล้วถ้าเราทำลายหุ่นยนต์ของเขาได้ก่อนเนี่ยเราก็จะชนะนะครับผมแล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยก็จะมีหลายตัวเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีสองตัวให้เราเลือกฟรีๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะปลดล็อกสามตัวที่เหลือเนี่ยต้องทำยังไงนะครับผมก็คือเราจะต้องใช้แต้มนะครับผมไอ้ที่เป็นลูกตุ้มน้ำเนี่ยในการปลดล็อกนะครับแล้วถามว่าไอ้แต้มตรงนี้เนี่ยมันหาจากไหนนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมค่อยเอาไว้พูดอีกทีเนาะเดี๋ยวเราจะ มาลองเล่นกันก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวก็พอเราเข้าไปท้าทายนะทุกคนเราก็จะได้แต้มเป็นเหรียญเฉลิมฉลองตรงนี้มานะเหรียญนี้เราสามารถเอามาแลกของรางวัลได้ในร้านค้านะครับผมซึ่งในร้านค้าเนี่ยก็จะมีคริสตัลดำเนาะมีนิวเคลียสแดงนะครับมีอวตารนะครับของน้องมีอาอันนี้ไม่ใช่ชุดแฟชั่นนะทุกคนเป็นอวตารนะครับแล้วพอเราแลกของรางวัลไปจนครบตามจำนวนแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมมันบอกว่าปลดล็อกหลังจากใช้จ่ายเหรียญไปได้ สี่พัน เหรียญนะครับเราต้องใช้เหรียญอันเนี้ยให้มันครบตามจำนวนนะครับแล้วมันก็จะปลดล็อกมาให้เราแลกได้เรื่อยๆเนาะซึ่งเราจะสามารถได้เหรียญตรงนี้เนี่ยวันละ หนึ่งพัน เหรียญนะครับแล้วก็เหรียญตรงนี้เราสามารถดองได้ด้วยนะวันนี้เราไม่เล่นวันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็นทับ สองพัน นะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันดองได้ถึงกี่เหรียญนะครับถ้าเกิดว่าอยากดองก็ลองดองดูแล้วกันแต่ผมแนะนำว่าเข้ามาเล่นให้มันครบดีกว่านะครับเล่นแค่ไม่กี่รอบเนาะก็ได้ครบ หนึ่งพัน เหรียญแล้วนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปหาผู้ท้าชิงนะครับผมก็กดสุ่มเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยผมกดอัพไปเลเวลหนึ่งเนาะอย่างที่ให้ทุกคนได้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับผมเพราะว่าตอนที่เราไม่ได้อัพเนี่ยมันกากมากนะทุกคนไอ้สองตัวเนี่ยเวลาที่ผมไปเจอหุ่นยนต์ของคนอื่นนะครับตีแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับผมก็เลยต้องอัพเลือดเพิ่มเข้ามาเนาะแต่ว่าตอนนี้ซวยแล้วทุกคน <laughs> ผมเลือกผิดอาวุธเออผมลืมเปลี่ยนโอ้โหใช้โอ้โหยิงไม่เข้า what the fuck <laughs> โอเคจบโอ้โหได้แค่สิบทุกคนอันนี้คือผมแพ้นะเขาทำลายหุ่นยนต์ผมได้ก่อนนะครับคือจบโคตรเร็วอ่ะกิจกรรมนี้คือใครที่แบบเติมเยอะๆหน่อยอาวุธแรงๆหน่อยเนี่ยคือจบได้ภายในแป๊บเดียวเลยนะคนที่ไม่ได้เติมเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสสู้เลยนะทุกคนมีอย่างเดียวที่เราจะสู้ได้ก็คืออัพหุ่นยนต์ของเราให้มันถึกๆและก็เก่งๆเนาะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหุ่นยนต์กันดีกว่านะครับคือรู้สึกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมันทำลายง่ายเกินไปนะทุกคนเออถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นเซราฟเนี่ยน่าจะดีเนาะเพราะว่ามันไม่มีทำลายเกราะอะไรแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะเลือกนะทุกคนไอของที่เราอัพพวกนี้เนี่ยมันสามารถสืบทอดไปให้หุ่นยนต์ตัวอื่นได้ด้วยนะอ่ะอย่างเช่นผมจะอัปเกรดเกราะเข้าไปนะครับเพิ่มเกราะเข้าไปนะครับนี่นะครับเพิ่มเกราะเข้าไปอีกแล้วก็เพิ่มเลือดเข้าไปอีกเอาให้มันเยอะๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็เพิ่มค่าต้านทานเข้าไปรัวๆนะครับทีนี้ทุกคนจะสังเกตว่าค่าต้านทานเป็นเลเวลสามนะครับทีนี้พอผมเปลี่ยนมาเป็นเซราฟจะสังเกตว่าค่าต้านทานกับ เอช พี เนี่ยก็สืบทอดมาเหมือนกันนะคือมันไม่ได้หายไปไหนเราสามารถเปลี่ยนหุ่นยนต์พวกนี้เนี่ยได้เรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูวิธีการหาแต้มลูกตุ้มหนามตรงนี้นะครับโมดูลการสร้างฟีเจอร์นะครับช่องทางแรกเลยนะครับผมก็คือเราจะต้องทำ quest ล่ารางวัลนะครับซึ่งวันหนึ่งเราสามารถทำได้สี่ quest ใช่ไหมแล้วเวลาที่เราทำ quest สำเร็จเราก็จะได้เป็นโมดูลสร้างฟีเจอร์เมื่อกี้มานะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเหลืออีกหนึ่ง quest เนาะก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่ามันได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะเราจะได้โมดูลการสร้างฟีเจอร์มา ห้าสิบ นะต่อการทำ quest ล่ารางวัลหนึ่ง quest นะครับผมมีสี่ quest ก็คือวันหนึ่งเราจะได้ทั้งหมด สองร้อย แต้มนะครับแล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่เราจะได้แต้มตรงนี้เนาะก็คือการเปิดหีบนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหีบสีฟ้าหรือหีบสีม่วงเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคครับผมพอเราเปิดหีบสีฟ้าห้าหีบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้โมดูลการสร้างฟีเจอร์มาทั้งหมดหกสิบสี่แต้มด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นหีบสีม่วงเนี่ยก็น่าจะได้เยอะขึ้นกว่านี้อีกนะครับผมอันนี้เราก็ต้องขยันไปวิ่งหาหีบนะครับแล้วก็แต้มที่ได้เนี่ยมา อัพเลเวลพวกนี้นะครับผมให้หุ่นยนต์ของเราเนาะหรือถ้าจะให้ดีนะครับผมถ้าจะให้ดีเนาะผมแนะนำนะครับว่าเก็บแต้มตรงนี้เนี่ยให้มันถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะแล้วมาปลดล็อกหุ่นยนต์ตัวเนี้ยทีเดียวเลยนะครับแล้วค่อยสืบทอดเลเวลพวกนี้เนี่ยที่เราอัพไว้เยอะๆนะครับผมมาให้หุ่นยนต์ตัวสุดท้ายตัวเดียวเลยจบๆนะครับพอเราเข้าไปเล่นเนี่ยรับรองนะครับผมว่าต่อให้เป็นสายเติมเนี่ยก็ฆ่ายากแน่นอนนะสำหรับบอสตัวนี้ถ้าบอสมันได้ใช้ skill เนี่ยโอ้โหเสียเวลาในการเข้ามิติกระจกไปอีกนะครับผมเออก็แนะนำว่าขยันไปเก็บกล่องเนาะให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วปลดล็อกทีเดียวเลยจบๆนะครับโอเคก็จบไปนะครับสำหรับวิธีการเล่นสังเวียนจักรกลตรงนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูขบวนพาเหรดนะครับกิจกรรมนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันเริ่มกี่โมงนะครับแต่ว่าเท่าที่ถามคนที่เขาไปเล่นมาก่อนหน้านี้เนี่ยเออเห็นเขาบอกว่ามันเริ่มประมาณหกโมงตรงนะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่าเราสามารถดูได้บนแผนที่นะครับผมก็คือให้เรามาที่เมืองมิเลเรียนะครับนี่เลยนะครับแล้วเราจะเห็นนะครับเป็นขบวนพาเหรดเนี่ยมันจะบินไปรอบๆนะครับผมตามเมืองมิเลเรียเนาะซึ่งจุดต่างๆเนี่ยที่เป็นเครื่องหมายคำถามแบบนี้นะครับผมอันนี้คือจุดที่ขบวนพาเหรดจะบินผ่านไปเนาะเราก็สามารถวาร์ปเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับมาแล้วมาแล้วนะทุกคนโอเคพอมาแล้วเราสามารถมาเปิดของขวัญได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนของรางวัลที่ได้เนี่ยก็ได้เหรียญมิล่าได้อะไรพวกนี้นะครับผมเราก็รีบเปิดเอาให้หมดเลยนะมีตรงไหนเปิดได้ก็เปิดนะครับเก็บให้หมดเก็บเยอะๆเลยนะทุกคนแล้วก็ขบวนข้างบนเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตของเฟนเลียนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะอ่าพอขึ้นมานะครับนี่ไงมีเฟนเลียจริงด้วยนะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตของน้องเฟนเลียนะครับก็ขึ้นมาฟังเพลงมาเต้นมาอะไรตรงนี้ได้นะครับผมแล้วเราก็นั่งเกาะอันนี้ไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับหรือเราจะวาร์ปมาดักตรงนี้เลยก็ได้นะเนี่ยสามารถวาร์ปไปได้ทันทีเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าอันเนี้ยเขาจะวนกี่รอบนะครับแต่ว่าจุดที่จะเริ่มเนี่ยก็คือตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะมีเกาะของน้องเฟนเลียอยู่นะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ลงมาเก็บของได้เลยนะฮะนี่นะครับเป็นจุดเก็บของจุดหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ กล่องนะฮะแล้วแต่บางจุดก็มีหลายกล่องนะโอเคครับผมตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมขบวนพาเหรดนะฮะก็หลังจากที่จบแล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับก็คือกิจกรรมนี้จะเริ่มประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมแล้วขบวนพาเหรดตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มตรงจุดนี้นะครับอันนี้เป็นจุดแรกที่เราสามารถรับของขวัญได้นะใครอยากจะเริ่มเล่นนะก็มารอตรงจุดนี้ได้เลยนะครับผมขบวนพาเหรดก็จะวนมาตรงนี้จุดที่สองนะครับจุดสามจุดสี่นะครับแล้วก็มาจุดที่ห้าจากนั้นเนี่ยก็จะวนกลับมาจอดตรงจุดนี้และกิจกรรมก็จะจบลงตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมใครอยากจะแวะมาดูพลุนะครับมาถ่ายรูปมาฟังเพลงนะครับผมเน้นสนุกอะไรอย่างนี้ก็ลองแวะเข้ามาเล่นกันดูเนาะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Chocolate, Choco Choco. You are my chocolate。对了，在 C D 的赛博车来跑，今晚我的现场来不来听？